งามงามนี่ สะออน เอาไปกินกับตำมะฮุ่งเด้อ เพื่อนๆ เอาไปกินกับตำมะฮุ่งเด้อ ใครอยากได้ผักบุ้งยอดงามๆ มาเอาบ้านอันครูพรเด้อ มาเด้อ มาเด้อ พุ้นพุ้น งามบ่ งามงาม สะออนเด้ สะออนยอดผักบุ้ง มันงาม ฝนตกคู่มื้อ มันชอบน้ำเนาะ ฝนตกใส่มัน มันก็งามงาม ป๊าด บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน อุ่นคักคัก ฝนตกดีดี ว่าจะซื้อพันธุ์ไม้มาปลูกเนาะ ว่าจะซื้อพันธุ์ไม้มาปลูก ไม่มีเวลาเนาะ จะเข้าพรรษาแล้ว สิฟ้าวปลูกอยู่ดอก พุ้น เสียงไก่ขัน ฝนยังตก ฝนยังตกยิบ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 อยู่นี่ พุ้น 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 บรรยากาศ เย็นสบาย ให้ดู โอ้ย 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 สวย ฟุกฟิก ฟุกฟิก กินอะไร มึงกินเตอหัน กินเตอเหรอ ยังไม่แก่ อีกสักประมาณ 1 อาทิตย์ ไม่ได้ห่อนะคะ ไม่ได้ห่อฝรั่ง ไม่ได้ห่อได้มักซิดานี่เอิ้นห่อกะแมง ก็เลยไม่ห่อเลย ปล่อยอย่างนี้แหละ แมง เสี่ยงเอา เสี่ยงเอานะคะ มันก็จะมีลูกไม่แมง ลูกแมงนะคะ มันดกเนาะ มันก็จะได้กินอยู่เนาะ มันเกือบ 20-30 ลูกเนาะ มันก็จะเหลือให้เรากินสัก 10 ลูกประมาณนี้เนาะ